สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูลาวันอยู่ดีนะคะ หรือว่าครูแนนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนทำการบ้านเสร็จหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอชื่นชมทุกคนเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ มาเจอคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาในเรื่องการตั้งคำถามโดยใช้ how many นักเรียนรู้จักคำว่า how many ไหมคะ How many ก็คือจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะ ไปดูกันเลย การตั้งคำถามโดยใช้ how many นะคะ ก็คือเป็นการตั้งคำถามที่ถามว่าจำนวนสิ่งที่เราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มีจำนวนเท่าไหร่นั่นเองค่ะ โดยคำถามนะคะ จะตั้งเป็นพหูพจน์นะคะ พหูพจน์ก็คือมีสองสิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ แต่คำตอบนะคะ จะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้นะคะ
มาดูตัวอย่างการถามตอบนะคะ How many pencils are there? มีดินสออยู่กี่แท่งคะเด็กๆ There are five pencils. มีดินสออยู่ 5 แท่งค่ะ เด็กๆฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างให้นักเรียนได้ฝึกอ่านฝึกคิดค่ะ จากตัวอย่างนะคะจะเห็นได้ว่าการตอบคำถามนะคะจะใช้ there is หรือ there are ในการตอบนะคะ ดูจากจำนวนสิ่งของนั้นๆเลยค่ะเด็กๆ
โดยคำตอบนะคะ เราจะใช้คำว่า there is และ there are เท่านั้นนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูหลักการตอบเลยนะคะ
There is และ there are มีความหมายว่ามีเหมือนกันนะคะเด็กๆ เรามาดูหลักในการจำนะคะ There is จะใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือมีหนึ่งสิ่ง และเป็นนามที่นับไม่ได้ค่ะ ค่ะ ถ้านักเรียนเห็นหนึ่งรูปหรือหนึ่งสิ่ง นักเรียนก็ใช้ there is ตอบได้เลยนะคะ ส่วนข้อ 2 นะคะ there are จะใช้กับนามที่นับได้นะคะ เป็นพหูพจน์ค่ะ ที่มีมากกว่า 1 ขึ้นไป มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนเห็นรูปภาพมากกว่า 2 ขึ้นไป ให้นักเรียนตอบ there are ได้เลยนะคะ
ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะเด็กๆ
คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนับจำนวนสิ่งของในวงกลมแต่ละวงนะคะ แล้วก็เขียนตอบคำถามให้ถูกต้อง วาดภาพลงสมุดด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ Goodbye.